สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาทำเป็นขนมกล้วยกันนะคะ วัตถุดิบของการทำขนมกล้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 อย่างค่ะ อย่างที่1นะคะก็จะเป็นกล้วยหอมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำกล้วยหอมมาปอกนะคะ แล้วก็ใส่ภาชนะนำมาบดค่ะ ทั้งหมด 650 กรัมค่ะ อย่างที่2นะคะก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า 80 กรัมค่ะ แป้งมัน 40 กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนของน้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของน้ำกะทิทั้งหมด 260 กรัม หรือก็คือ 1 กล่องนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนของเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนแป้งเท้าเยม่อมนะคะ ทั้งหมดครึ่งช้อนตวงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการผสมแป้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการผสมแป้งค่ะ อย่างที่1ค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันค่ะ เทลงไปผสมกันค่ะ ต่อไปจะเป็นเท้าเยม่อมค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคลุกให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็ค่อยเทน้ำกะทิลงไปทีละหน่อยค่ะ คลุกเคล้าจนกว่าจะนุ่มค่ะ แล้วก็จะร่อนจนไม่ติดมือนั่นเองค่ะ คลุกไปเรื่อยๆค่อยใส่น้ำกะทิลงไปทีละหน่อยค่ะ จากที่นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งเข้าไปในกล้วยบดค่ะ แล้วก็นำน้ำกะทิเทลงไปตามค่ะ ทั้งหมด น้ำกะทิที่เหลือค่ะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ คนจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการนึ่งขนมค่ะ
ให้เราหยิบภาชนะการใส่ถ้วยนะครับ เทกล้วยที่เราปั่นไปใส่ถ้วย หลังจากนั้นให้ไปกดใส่ถ้วยครับ หลังจากนั้นนึ่งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับ เสร็จแล้วครับขนมของพวกเรา